จ้าสวัสดีจ้านักศึกษาทุกๆท่าน วันนี้ก็เข้ามาแล้วเนาะ4คน5คนแล้วเนาะยินดีต้อนรับสู่การเรียนออนไลน์วันนี้เราจะมาศึกษาเรียนรู้กันในรายวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะการพบกลุ่มครั้งนี้เป็นครั้งที่14แล้วก็ใกล้จะสิ้นเทอมแล้วก็ อีก ไม่กี่อาทิตย์ก็จะสอบแล้ว แล้วก็ อาทิตย์วันที่6นี้เดี๋ยวครูขอแจ้งก่อนเนาะเดี๋ยวก็จะสอบN-net แล้วสำหรับใครที่มีราย ชื่อสอบ N-net เดี๋ยวครูก็จะเริ่มทยอยแจ้งแล้วนะคะกีดมีสอบ N-net นะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะวันที่6กุมภานะคะ เรากลับมา ในเรื่องการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของเราวันนี้ก็คือวันนี้เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันในรายวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทย เรามาดูซิว่า คำว่ากว่าจะเป็นชาติไทยประเทศไทยขึ้นมาได้เนี่ยมันใช้ระยะเวลากี่ปีกี่เดือน กี่ร้อยกี่พันปี และมันผ่านช่วงเวลายากลำบากมากี่ รัชสมัยถึงจะ มี คำว่าประเทศไทยกันเกิดขึ้นมา ครูมีคลิปวิดีโอที่จะ ให้นักศึกษาได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันเป็นคลิปวิดีโอ เกี่ยวกับ เรื่องประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาติไทย เดี๋ยวครูขออนุญาตแชร์หน้าจอก่อนเนาะเช็คสมาชิกตอนนี้มีเพิ่มมาอีกแล้วเนาะเป็น6คนแล้วเดี๋ยวครูขอ อนุญาตแชร์หน้าจอนะจ๊ะ ทุกท่านเห็นหน้าจอหรือยัง
มานานกว่านั้นอีกครับ
ยังไม่เห็นเลยหรอสักครู่นะครับกิจครับแป๊บหนึ่ง โอเค ขออนุญาตแชร์นะจ๊ะแชร์มาแล้ว ก็เห็น หน้าเห็นตากันแล้วเนาะ ออกไปแล้วไม่เป็นไร จ้าอันนี้ก็คือจะเป็นคลิปวิดีโอในรายวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ร่วมกันเลยเริ่มตั้งแต่สมัยแรกๆเลย
ลักษณ์ของตนมาจนถึงปัจจุบันครับ พ่อขุนบางกลางขาวและพ่อขุนผาเมืองทั้งสองพระองค์มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องร่วมกันสู้รบจนชนะขอมแล้วประกาศอิสรภาพจากการรุกคืนของขอมในปีพุทธศักราช 1762 แล้ว
ภาพชัดเสียงชัด
กลางขาวนี้เป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุง ย มีพระนามใหม่ว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์โดยมีกรุงสุโขทัยกลางลุ่มแม่น้ำยมน่านเป็นราชธานี เมื่อครั้งจะสถาปนาพ่อขุนผาเมืองขึ้นเป็นกษัตริย์ พระองค์ก็ปฏิเสธการขึ้นครองราชย์อันเนื่องมาจากพระองค์มีเครือญาติเป็นกษัตริย์กัมพูชา ในช่วงของ การปกครองของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์พระองค์ทรงดูแลราชอาณาจักรและบำรุงราษฎรเป็นอย่างดี ต่อมาในสมัยของพระยาลิไทย พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงทำนุบำรุงศาสนามากที่สุด เนื่องจากสมัยนั้นมีการสร้างวัดต่างๆมากมาย รวมทั้งยังมีการนำคณะสงฆ์ออกเผยแผ่ศาสนาเพื่อรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่น และพระมหากษัตริย์พระองค์สุดท้ายในฐานะรัฐอิสระของสุโขทัยคือพระมหาธรรมราชาที่สี่หรือบรมปาลครับกรุงสุโข
เดี๋ยวขออนุญาตย้อนดูคลิป สัก1 วินาที
พระมหาธรรมราชาที่สี่หรือบรมปาลครับ
ฟังนะคะได้ยินกันเนาะพระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายในฐานะรัฐอิสระของสุโขทัยคือพระมหาธรรมราชาที่4พระบรมปาลนี่ก็คือจะเป็นการสิ้นสุดของรัชกาลที่4แล้วอันนี้คือยุคแรกนะคะที่ ยังไม่ได้เข้าสู่ยุคสุโขทัยแล้วก็ยังไม่ได้เข้าสู่ยุคอยุธยาเลยผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ย15 ปี
กรุงสุโขทัยมีการปกครองแบบพ่อปกครองลูกมีพระมหากษัตริย์เป็นเสมือนพ่อที่คอยดูแลให้ความเป็นธรรมและคอยสั่งสอนประชาชน สมัยนั้นแบ่งเขตการปกครองออกเป็นสี่เขตคือเมืองหลวงได้แก่เมืองสุโขทัย
ในการปกครองของสุโขทัยก็จะเป็นการปกครองแบบพ่อปกครองลูกเหมือนกับที่เรา
ประทับเป็นกษัตริย์ และเป็นศูนย์กลางในการบริหารบ้าน
ได้ดูคลิปไปเนาะ
เมืองหัวเมืองชั้นสูงอาณาจักรทั้งหมดก็ถูกรวมศูนย์เข้าเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองเจ้าสามพระยาแห่งอาณาจักรอยุธยาครับและตรงนี้ต้องจำให้แม่นเลยนะครับเพราะพี่จุฬาเน้นให้ออกสอบบ่อย ว่ากันว่าสาเหตุที่ทำให้
สำหรับข้อสอบนะคะสำหรับข้อสอบ เดี๋ยวครูจะส่งให้ในแชทนะคะในกลุ่มไลน์ของเราเพราะว่าครูได้คัดแยกออกมาแล้ว
นาจเกิดจากความแตกแยกภายในทั้งการแย่งชิงราชสมบัติ
แบบทดสอบต่างๆ
เมืองหลวงไม่สามารถควบคุมหัวเมืองต่างๆได้เพราะแต่ละหัวเมืองพยายามแยกตัวเป็นอิสระรวมทั้งหัวเมืองบางส่วนย้ายไปร่วมกับอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ทำให้กรุงศรีอยุธยามีอำนาจมากขึ้นครับ ในสมัยกรุงศรีอยุธยามีพระมหากษัตริย์ปกครองทั้งสิ้น 33 พระองค์ยาวนานถึง 417 ปี
ทีนี้เรามาเข้าสู่ในอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาแล้วมีพระมหากษัตริย์ปกครองทั้งหมดกี่องค์ ดูสิ หน้าจอเขาบอกมามีกี่องค์สุกิต33ใช่ไหมมีทั้งหมด33องค์ รวมระยะเวลา ของกรุงศรีอยุธยา417ปีจำเลยนะ417ปีนะทุกๆคน
โดยมาจาก5ราชวงศ์คือ 1. ราชวงศ์อู่ทอง 2. ราชวงศ์สุพรรณภูมิ 3. ราชวงศ์สุโขทัย 4. ราชวงศ์ปราสาททอง และ 5. ราชวงศ์บ้าน
มีทั้งหมด5 ราชวงศ์
ปกครองในสมัยนั้นแบ่งออกเป็น2ฝ่ายคือการปกครองส่วนกลางมีการปกครองแบบจตุสดมคือการปกครองแบบ ถัดจากขุนนางชั้นใน และมีประเทศราชคือเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยาครับ
มีการข้ามโฆษณาด้วย มาหากินอะไรตอนนี้
ครับ มาในสมัยของพระบรมไตรโลกนาถได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองส่วนกลางออกเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายสมุหกลาโหมหรือฝ่ายทหารและฝ่ายสมุหนายกหรือฝ่ายพลเรือน และเปลี่ยนชื่อกรุงเวียงเป็นนครบาลมีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองส่วนวังเปลี่ยนเป็นธรรมาธิกร ดูแลงานราชสำนักในส่วนของภูมิภาคก็ยังใช้แบบเดียวกันกับสมัยของพระบรมไตรโลกนาถเช่นเดิมอยู่ครับ 2301 ต่อมาในพุทธศักราช 2308 กรุงศรีอยุธยาก็ถูกรุกรานหนักจากพม่า และพอถึงเดือนเมษายน พุทธศักราช 2310
ทีนี้มาดูจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญหลังจากที่ อยุธยา รุ่งเรืองมาเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นระยะเวลากี่ปี เป็นระยะเวลาตั้ง200กว่าปีอยุธยาก็ เริ่มเสื่อมสูญเริ่มเสื่อมสูญในที่นี้คือเสื่อมสูญอะไรคุณทุกคนรู้ไหมก็คือมีการแบ่งชั้นวรรณะกันเกิดขึ้นแล้วทีนี้ก็เกิดการแบ่งแยกในชั้นวรรณะกันเองระหว่าง เจ้าขุนมูลนายก็เลยเกิดการศึกกันขึ้นมาเพื่อที่จะแย่งราชบัลลังก์หลังจากตั้งแต่เดือน เมษายน 2510 พม่าได้เข้ามาโจมตี กรุงศรีอยุธยาจนสำเร็จบ้านเมืองจึงถูกทำลายอย่างหนักจึงเป็นคราวที่สิ้นสุดอาณาจักรใหญ่ของกรุงศรีอยุธยาที่มีมายาวนานตั้ง 417 ปี
ม่าได้ยกพลเข้ามาภายในกรุงศรีอยุธยาสำเร็จหลังจากล้อมกรุงอยู่นานบ้านเมืองถูกทำลายอย่างหนักจึงเป็นคราวสิ้น ความยิ่งใหญ่ของกรุงศรีอยุธยาที่มีมาอย่างยาวนานกว่า 417 ปีนับจากนั้นเป็นต้นมา
โอเค นับจากนั้นนับจาก 417 ปีเป็นต้นมา ทีนี้เราก็จะเริ่มมา ดูกันอีกว่าการ กลับคืนมาสู่การปกครอง ในรูปแบบ
สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
กรุงธนบุรี
จาก สงครามการก่อกบฏและการจลาจลมากมายจึงทำให้
ทีนี้ เรามาเริ่มกันที่บทกรุงธนบุรีแล้ว
ล่มสลายลงในที่สุด หลังจากกรุงธนบุรีล่มสลาย เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกได้ปราบดาภิเษกตนเองขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของราชวงศ์จักรี และได้เปลี่ยนพระนามเป็นสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1ครับ จะย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีมาเป็นกรุงเทพมหานคร
เริ่มสู่เข้ารัชกาลที่หนึ่งแล้วนะ
จากกรุงธนบุรีเป็นเมืองเล็กๆมีความคับแคบ
เป็นกรุงธนบุรี ตอนนั้นยังไม่แต่งตั้งเลย
สามารถ
ยังไม่แต่งตั้งเป็นเมืองกรุงเทพเลย
ของ แล้วแต่กรุงเทพ ที่มีแม่น้ำขนาดใหญ่ผ่านกลางเมืองทำให้ข้าศึกไม่สามารถทอดสะพานข้ามเข้ามาทำการรบตีเมืองได้ จึงถือเป็นจุดเริ่มต้นของสมัยรัตนโกสินทร์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ การปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนั้น เป็นการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์คือระบอบการปกครองที่มีกษัตริย์เป็นผู้ปกครอง และมี สมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ราวปีพุทธศักราช 2396 เป็นช่วงของการปฏิรูปการเมือง การปกครอง และสังคมมากมายครับ เนื่องจากในสมัยนั้น ชนชาวไทยได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาใช้ทั้งการสวมเสื้อเมื่อต้องเข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์ มีการให้สิทธิภาพแก่ประชาชนในการนับถือศาสนา มีการปฏิรูปการศึกษา และที่สำคัญคือการเลิกทาสเมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2448 ครับ จนกระทั่งมาในปีพุทธศักราช 2475 สมัยพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ได้ สวัสดีครับน้องๆวันนี้มาพบกัน
โอเคสำหรับ ประวัติความเป็นมาของประวัติศาสตร์ชาติไทย เราก็ มาเรียนรู้ในจุดถึงรัชกาลที่ 5 กันแล้วเนาะเราก็มารู้กันแล้วว่าในรัชกาลที่ 5 ของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรมาเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะ